เปลี่ยนกำหนดการเล็กน้อยถ้าพี่น้องประชาชนที่รอลอยกระทงกันอยู่ก็ต้องกราบขออภัยด้วยว่าตอนนี้อาจจะไม่เหมาะสมเพราะว่าอยู่ในช่วงการเลือกตั้งแต่ก็ยังยืนยันว่ายังพี่น้องคิดถึงพี่น้องชาวอุดรเหมือนเดิมเพราะว่า เมื่อมีประเพณีไทยเมื่อไหร่อย่างสงกรานต์ก็อยู่ที่อุดรนะครับแล้วก็ ลอยกระทงก็มาหาที่อุดรนะครับก็ขอขอบคุณอีกครั้งครับสำหรับการต้อนรับแล้วก็ขอบคุณที่ยังไม่ลืมกันนะครับขอบคุณมากครับ
เราเห็นโพโพอุดรไหมครับ แล้วก็เห็นเมื่อวานมีปราศรัยว่าเป็นโพเดือด
เอ่อเรื่องอะไรนะครับขออีกที
เรื่องโพอุดรตัดอ่า
เอ่อเห็นคร่าวๆนะครับก็เห็นว่ามีเรื่องว่าตกลงแล้วเป็นอาจารย์หรือเป็นมหาวิทยาลัยทำแต่ว่าผมไม่ได้ไม่ได้สนใจในเรื่องของผลของการโพล
ครับ
ของโพลนั้นมากเท่าไหร่เท่ากับ ที่มี ตัวเลขในโพลบอกว่าอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของชาวอุดรยังไม่ได้ตัดสินใจ หรือยังไม่รู้ว่าจะเลือกใครเพราะฉะนั้นก็คิดว่าจะใช้เวลาจากวันนี้ ถึงวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนในการที่จะซื้อใจพี่น้องชาวอุดรให้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ถ้าอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของพี่น้องชาวอุดรยังไม่ได้ตัดสินใจก็ขอเสนอคุณคณิศรครับหมายเลขหนึ่งจากพรรคประชาชนแล้วก็มีนโยบายหลายเรื่องนะครับไม่ว่าจะเรื่องรพสตก้าวหน้าไม่ว่าเรื่องรถเมล์ไฟฟ้าภายในพื้นที่แล้วก็การตั้งกองกอง เศรษฐกิจของอบจเองนะครับในการช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจภายใน พื้นที่ในอำนาจของอบจงบอบจ หนึ่งพัน สองร้อย ล้านนะครับแล้วก็มีการคิดงบออกมาใหม่ให้เป็นรูปธรรมว่าจะทำยังไงในการแก้ไขปัญหาเรื่องเกี่ยวกับสาธารณสุขก็ดีเรื่องของขนส่งก็ดีเรื่องเกี่ยวกับเศรษฐกิจก็ดีเรามีแผนงานเรียบร้อยก็จะใช้เวลาที่เหลืออยู่อย่างน้อยก็สิบห้า สิบหก สิบเจ็ดนี้ในการสื่อสารนโยบายของว่าที่อบจคนต่อไปคุณคณิศรหมายเลขหนึ่งครับก็เชิญชวนทุกท่านมาใช้สิทธิ์กันเยอะๆนะครับวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนครับ แปดโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็นถ้าวางแผนกันล่วงหน้าก็จะได้ไม่รบกวนการทำมาค้าขายของพี่น้องประชาชนมากเกินไป แล้วก็หวังว่าจะไปใช้สิทธิ์กันเยอะๆครับ
ครับคุณพิธาครับ
ถอยหลังตามด้วย
เมื่อวานเมื่อวานคุณทักษิณ
ถอยหลัง
จับไปด้วยถอยหลังมาด้วยนะครับ
พาดพิงพาดพิงถึงคุณพิธา
เดินเดินเลยค่ะเดินเลยค่ะ
อ่าคุณพิธาได้ดูไลฟ์สดไหมครับ
บอกให้แถวหน้าเขาขยับมาอีกหน่อยได้ไหมฮะเพราะว่ามัน
ได้ดูบ้างครับ
area มันติดไปหมดเลย
แต่ก็ไม่ได้ไม่ได้คิดว่าเป็นสาระอะไรมากนะครับก็จะพยายามเน้นที่เอาผลประโยชน์ของประชาชนชาวอุดรเป็นที่ตั้งนะครับว่ามีปัญหาอย่างไรแล้วก็จะมีการแก้ไขอย่างไรส่วนถ้าเป็นเรื่องที่อย่างเช่นบอกว่าอ๋อต้องบินกลับมาจากอเมริกาเพราะว่ากลัวแพ้เนี่ยก็อย่างที่เรียนไปว่านักการเมืองนักเลือกตั้งไม่มีกลัวแพ้หรอกครับเพราะว่าแพ้มาเยอะแล้ว แต่แพ้มาก็เยอะชนะมาก็แยะนะครับอย่างอุดรเขตหนึ่งเนี่ย คุณเคนนะครับก็ปีหกสองแพ้คุณป๊อกนะครับแต่ปีหกหกก็กลับมาชนะคุณป๊อกที่เป็นคู่แข่งณปัจจุบันนี้ แล้วอบจนี่ก็อาจจะมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงเพราะว่ามันมีปัจจัยหลายเรื่องนะครับไม่ว่าจะเป็นปัจจัยที่ต่างจากตอนที่เป็นเลือกตั้งปีหกหกที่เป็นเลือกตั้งระดับชาติมีเลือกตั้งข้ามเขตมีเลือกตั้งล่วงหน้ามีเลือกตั้งจากต่างประเทศซึ่งอุดรที่สำคัญมากเพราะพี่น้องอุดรเนี่ยอยู่ทำงานอยู่ต่างประเทศกันเยอะเป็นแรงงานไปไปปากกาตินที่ที่ต่างประเทศเยอะเพราะฉะนั้นเลือกตั้งอบจนี่ก็อาจจะทำให้ปัจจัยต่างกันไปเพราะฉะนั้นแพ้ไม่ไม่ได้เป็นปัญหาสำหรับการทำงานแบบพรรคประชาชนมีแต่มีแต่ชนะกับพัฒนาไม่มีแพ้เพราะเรามองเกมในระยะยาวปีหกสองได้มาแสนสี่ นะครับอบจปีหกสามได้มาแสนแปด ปีหกหกได้มาสองแสนสองแสดงว่าเมื่อเราแข่งกับตัวเราเองเนี่ยไม่ว่าจะชื่อพรรคอะไรไม่ว่าจะเป็นผู้นำคนอะไรคนไหนเนี่ยก็จะได้เห็นว่ามันมีคะแนนที่เติบโตจากแสนสี่เป็นแสนแปดเป็นสองแสนสองคราวนี้เนี่ยก็หวังว่าถ้าพี่น้องประชาชนมาใช้สิทธิ์กันเยอะๆนะครับก็สามารถที่จะพัฒนาตัวเองได้ถึงแม้ว่าผลเลือกตั้งจะชนะหรือแพ้ก็ตามแต่อย่างที่บอกครับกับคุณป๊อปสราวุธเคยมาทั้งแพ้แล้วก็เคยได้ชนะเพราะฉะนั้นคนที่เป็นนักการเมืองเป็นนักเลือกตั้งไม่มีกลัวแพ้หรอกครับเพราะว่ามันแพ้ก็กลับมาชนะได้ชนะก็กลับมาแพ้ได้อย่างที่บอกมีแต่เผด็จการเท่านั้นแหละครับที่กลัวแพ้เลือกตั้งเขาถึงได้ไม่ลงเลือกตั้งแล้วก็ใช้วิธีรัฐประหารเท่านั้น
ในส่วนที่อดีตนายกทักษิณพูดถึงเรื่อง การที่สมัยคุณพิธา เป็นแกนนำของพรรคฝ่ายค้านที่ว่าจะเสนอเสนอเรื่องกฎหมายนะครับเยอะแยะอะไรมากมายรวมทั้ง มาตราหนึ่งสองที่ คุณทักษิณเคยเตือนไว้แล้ว คุณคุณพิธามีความคิดเห็นยังไงครับในเรื่องนี้
ผมผมไม่แน่ใจว่าเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าเพราะว่าตอนก่อนเลือกตั้งเนี่ยมันก็มีนโยบายหลากหลายทุกสื่อมวลชนที่อยู่ที่นี่ก็เป็นพยานได้นะครับไม่ว่าจะช่องไหนหรือเป็นปากหัวไหนว่าเวลามีการดีเบตกันนะครับพิธีกรก็จะถามเรื่องนี้นะครับว่าคิดยังไงแบบหนึ่งสองก็ให้พี่น้องประชาชนถามให้ถามกลับว่าให้พี่น้องประชาชนกลับไปดูนะครับว่า แต่ละพรรคพูดอะไรเรื่องอะไรไปบ้างแต่ก็อย่างที่เรียนจนถึงทุกวันนี้นะครับถึงแม้ว่าจะถูกยุบพรรคอะไรไปแล้วว่าเราไม่ได้มีเจตนาที่จะ ยกเลิกหรือว่าทำให้ สิ่งที่อาจจะ หลายคนเข้าใจผิดเนี่ยเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นเราต้องการที่จะ สร้างปฏิรูปประเทศในการที่รักษาสถาบันพระมหากษัตริย์ให้คงคู่อยู่กับประเทศไทยเพราะฉะนั้นที่พยายามจะสาดโคลนมาไม่ว่าจะโดยใครก็ตามก็ไม่ได้เป็นความจริงเป็นอย่างไรจนถึงทุกวันนี้นะครับ
ครับโค้งสุดท้ายแล้วนี่ครับมีความมั่นใจไหมครับ มา
มั่นใจครับมั่นใจ
มาเยือนถิ่นเสื้อแดงเลยเนี่ย
ครับอ๋อต้องเรียกว่าถิ่นเสื้อแดงไม่ได้ครับต้องเรียกว่าถิ่นของประชาธิปไตยนะครับเพราะว่าปีหกหกผลเลือกตั้งของการเลือกตั้งเนี่ยทางพรรคเพื่อไทยได้สามแสนกว่าผมได้สองแสนกว่าพรรคของคุณหญิงหน่อยไทยสร้างไทยได้แสนกว่าเพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าเป็นพรรคของประชาธิปไตยอันนี้ใช่แน่นอนแล้วก็มีความหลากหลายแค่สามพรรคนี้รวมกันนี่ก็คือแปดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ของพี่น้องชาวอุดรอันนี้พูดได้แต่ถ้าจะบอกว่าเป็นประชาธิปไตยแบบมีเฉดสีเดียวรวมถึงประชาธิปไตยที่จับมือกับพรรคทหารเนี่ยอันนั้นผมคิดว่าไม่น่าจะถูกต้องแล้วก็น่าจะไม่ตรงกับเจตนารมณ์กับ กับการลงคะแนนของพี่น้องชาวอุดรสักเท่าไหร่นักนะครับเพราะอย่างที่บอกว่าถ้าเอาพรรคของ พรรคที่ได้อันที่สองก้าวไกลอันที่สามไทยสร้างไทยรวมกันเนี่ยได้ได้พอๆกับเพื่อไทยหรือเผลอๆก็ได้เยอะกว่านิดหน่อยเพราะฉะนั้นเมืองหลวงของประชาธิปไตยใช่แน่นอนนะครับแต่ถ้าจะบอกว่าเป็นของพรรคใดพรรคหนึ่งอันนี้ผมผมว่าไม่ถูกต้องตามตัวเลขที่ออกมา ไม่ได้สะท้อนเจตจำนงที่แท้จริงของประชาชน คนที่มีสิทธิ์ใช้เสียงของชาวอุดร